Gold spot ขึ้นทำ all time high อีกรอบที่ 2,946 ดอลลาร์ ก่อนถูกเทขายพักตัวปิดตลาดในแดนลบ แต่ทางเทคนิคยังไปได้ต่อลุ้นแตะ 2,960 ดอลลาร์ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พฤหัสบดีที่ 20 กุมภาพันธ์ GoldAround จะมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับ สามารถติดตามพวกเราได้ผ่านช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการเป็นของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสซิลิส จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัทเล่งหงษ์ คอมโมดิตี้ จำกัด เรามาเริ่มจากราคาทองคำไทยเหมือนเช่นเคยนะครับ เช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันลดลงไป 100 บาทนะครับ ก่อนอีก1ชั่วโมงถัดมาจะประกาศปรับราคาเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงอย่างละ 50 บาทอย่างละครั้งนะครับทำให้ราคาขายทองคำแท่ง 90.5 และเวลา 10.20 น.อยู่ที่ 46,850 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 46,750 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายอยู่ที่ 47,350 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 45,904 บาท 48 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 33.66 บาทต่อดอลลาร์นะครับโดยหัวเซ็งยังมองว่าราคาทองคำแท่งปรับตัวขึ้นแต่ 46,950 บาทนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มจะเป็นขาขึ้นอยู่ แต่ว่าสัญญาณทางเทคนิคจาก MACD เริ่มชะลอตัวนะครับ จึงแนะนำให้ชะลอการเข้าซื้อสำหรับการลงทุนรอบใหม่นะครับ ควรรอให้ราคาทองคำย่อตัวลงก่อนนะครับ โดยให้รับที่ 46,700 แล้วก็ 46,600 บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 46,950 บาท แล้วก็ 47,000 บาท ขณะที่ภาพรวมการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้แม้ว่าจะขึ้นทำ all time high ที่ 2,946 ดอลลาร์ ก่อนจะเกิดแรงเทขายออกมานะครับทำให้ปิดตลาดที่ 2,933 ดอลลาร์ โดยรวมลดลงไป 2 ดอลลาร์นะครับ ขณะที่เช้านี้ราคาพยายามกลับขึ้นไปทดสอบ all time high รอบนึงครับ แต่ต้องดูว่าจะสามารถสร้าง all time high ใหม่ได้หรือไม่นะครับทางนี้ราคา gold spot ยังได้แรงหนุนจากความกังวลเรื่องสงครามการค้าหลังประธานาธิบดีทรัมป์ระบุว่าตั้งใจจะเรียกเก็บภาษีนำเข้ารถยนต์ในอัตรา 25% พร้อมเก็บภาษีนำเข้าเซมิคอนดักเตอร์และก็ยาในอัตราเดียวกันหรืออาจจะสูงกว่านะครับ และอาจจะมีการประกาศอัตราภาษีนำเข้ารถยนต์ครั้งใหม่ในวันที่ 2 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ ส่วนการเปิดเผยรายงานการประชุม FOMC เดือนมกราคมเมื่อคืนนี้นะครับสะท้อนเห็นว่ากรรมการเฟดยังห่วงเรื่องของเงินเฟ้อยังลดลงไม่สู่เป้าหมายที่ 2% นะครับ นอกจากนั้นทองคำยังถูกแรงเทขายทางกำไรและก็แรงเทขายทางเทคนิคนะครับฉุดให้ร่วงลงมาปิดตลาดในแดนลบได้นะครับ คืนนี้ยังมีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญน่าติดตามก็คือการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ครั้งแรกนะครับ คาดว่าจะเพิ่มขึ้น 2,000 ราย สู่ระดับ 215,000 ราย หากออกมาเป็นตามนั้นก็จะเป็นผลบวกกับราคาทองคำครับ นอกจากนี้ยังมีดัชนีชี้นำเศรษฐกิจเดือนมกราคมจาก Conference Board นะครับ เมื่อเทียบรายเดือนคาดว่าจะอยู่เท่าเดิมที่ระดับลบ 0.1% นะครับ เราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง Shining Gold มองปัจจัยทางเทคนิคว่าเมื่อวานนี้ราคาทองคำยังไม่สามารถยืนเหนือ 2,945 ดอลลาร์ได้สำเร็จนะครับ จึงกลายเป็น false break ทำให้เกิดการย่อรับตามเทรนด์รายปกตินะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง Shining Gold แนะนำว่ารอราคาย่อตัวให้ open long ที่ 2,928 แล้วก็ 2,915 ดอลลาร์นะครับเผื่อถัวเฉลี่ย 2,900 ดอลลาร์หากมีปัจจัยลบเพิ่มเติมมีจุด stop loss ที่ 2,890 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,940 2,949 แล้วก็ 2,963 ดอลลาร์นาน YLG ดูว่าเมื่อคืนนี้ราคา gold spot ย่อตัวหลังขึ้นทดสอบ all time high ใหม่นะครับแต่ว่าราคาย่อตัวไม่หลุด 2,907 ดอลลาร์จึงยังรักษาแนวโน้มเชิงบวกไว้ได้นะครับวันนี้ยังใช้แนวรับ 2,920 ถึง 2,907 ดอลลาร์มีแนวต้านที่ 2,947 ถึง 2,958 ดอลลาร์ซึ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับหลังจากราคาเกิด Negative Divergence ในหลาย Time Frame นะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนให้แบ่งขายทางไม้ทองคำที่ซื้อไว้เมื่อคืนนะครับหากดีดตัวไม่ผ่าน 2,947 ถึง 2,942 ดอลลาร์รอจังหวะย่อแล้วค่อยเสี่ยงเข้าซื้อนะครับหากราคาไม่หลุด 2,920 แต่หากหลุด 2,920 ดอลลาร์ลงไปชะลอการเข้าซื้อไปก่อนนะครับตัดขาดทุนหากราคาหลุด 2,907 ดอลลาร์ขณะที่ ARR Gold Trading มองว่าราคาทองคำยังมีโอกาสสร้างจุดสูงสุดใหม่ต่อเนื่องนะครับเพราะนักลงทุนยังกังวลเกี่ยวกับผลกระทบจากมาตรการภาษีศุลกากรของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับและก็กรรมการเฟดก็ได้แสดงความวิตกเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อที่ยังอยู่ระดับสูงนะครับจึงมีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยต่อไปนะครับทั้งนี้ ARR ให้แนวรับที่ 2,930 2,920 แล้วก็ 2,910 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,950 2,960 แล้วก็ 2,970 ดอลลาร์ส่วนทองคำแท่งในประเทศได้แรงหนุนจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่านะครับพิจารณาเข้าซื้อบางส่วนแล้วก็ทยอยขายราคา 46,900 ถึง 47,000 บาทนะครับปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้รับรายวันที่ 2,879 แล้วก็ 2,904 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ 2,960 แล้วก็ 2,984 ดอลลาร์นี่คือข้อมูลที่โกลาวหยิบยกมาฝากในคลิปแรกของวันนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมจากนักวิเคราะห์ของทางบริษัทออสซิจำกัดนะครับมาดูมุมมองการลงทุนเพิ่มเติมในช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้กันนะครับช่วงนี้ก็ลาไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ